3 เรื่องต้องระวังคนลายมือกากบาทในช่วงนี้นะครับ ข้อแรกนะครับ ระวังเรื่องคำพูดของตัวคุณเองนะครับ เวลาจะพูดอะไรเนี่ย เวลาเจอใครให้รับปากเนี่ย ถ้าเรายังไม่แน่ใจว่าเฮ้ยเราจะทำแบบที่พูดได้หรือเปล่าเนี่ย เราอย่าไปรับปากแบบ 100% นะครับ อาจจะใช้เทคนิคคำพูดนิดนึงประมาณแบบเดี๋ยวจะพยายามทำนะ ไม่ใช่แบบรับปากว่าได้ 100% ทำได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยถ้าเราทำไม่ได้เนี่ยมันจะผิดคำพูดนะครับ พอเราผิดคำพูดเทวดาประจำตัวเนี่ยท่านไม่ชอบนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้ามีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ พยายามใช้คำพูดแนวๆแบบจะพยายามนะครับ ข้อแรกคือพยายามอย่าผิดคำพูดนะครับ ข้อที่2นะครับ ช่วงนี้ควรสวดมนต์นั่งสมาธิบ้างนะครับ จะคาถาไหนก็ได้นะครับ จะเป็นบทสวดใดก็ได้นะครับ ขอให้สวดนะครับ ขอให้นั่งนะ การนั่งสมาธิเนี่ยจริงๆเนี่ยกี่นาทีก็ได้นะครับ ขอแค่จิตใจเราผ่องใสนะ พอแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องแบบโอ้ยต้องนั่งทีนึงเป็นครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงไม่ต้องนะครับ แข่งกับตัวเองไม่ต้องแข่งกับคนอื่นนะครับ แล้วสิ่งที่ห้ามทำคือห้ามเปรียบเทียบตนกับคนอื่นเด็ดขาดนะครับ แล้วก็ข้อที่3นะครับ พยายามลดความอิจฉาในใจของตนเองให้ได้นะครับ แน่นอนครับ มันอาจจะยากนะสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกอุ้ยยากจังเลย ไม่เป็นไรนะครับ หัดยินดีกับผู้อื่นนะครับ ลดความอิจฉาริษยา ลดอะไรก็ตามแต่นะครับ ที่ เป็นการคิดร้ายหรือบั่นทอนต่อผู้อื่นนะครับ เพราะว่าคุณอิจฉาไปอ่ะคุณก็ไม่ได้ดีเหมือนเขาหรอกนะครับ หรือคุณอิจฉาไปชีวิตเขาก็ไม่ได้ตกต่ำลงเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเนี่ยขอให้คุณหมั่นยินดีกับผู้อื่นบ้างนะครับ เลิกอิจฉาคนอื่น เดี๋ยวสิ่งดีๆตามมาแน่นอนครับผม